สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องมาดามบูอีกคือเก่าจ้า ช่องมาดามบูตอนนี้ช่วงนี้กะหนีบ่พ้นป่าเห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศในป่ามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เวลาตอนนี้กัน 5 โมงครึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เอาเก็บภาพบรรยากาศในป่าให้เบิ่งซะก่อน เนี่ย ก่อนเฮาสิพาพี่พาน้องเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ ป่าเพิ่นช่วง 5 โมงครึ่งเนาะจ้ะเนาะ มาดามเข้าป่ามื้อนี้ก็ช่วงตอนประมาณ 4 โมงแลงเนาะจ้ะเนาะ ผ่านไปละชั่วโมงหนึ่ง ว่าจังใด ข่อยไล่ผิดบ่ มา คลิปนี้กะ มา มันๆ มันๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันๆ เอา มา ดอกนี่ละ ดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ ฟังเสียงเบิ่ง พุ่นนะ โอ้โห พี่น้องจะเบิ่ง งามคัก สวยจ้า มา หันมาข้างๆ กัน นี่จ้ะ นี่จ้า สวยๆ พี่น้องจะเบิ่ง ป๊าดที่โถ สองดอก สุดยอดเลยพี่น้อง นี่ค่ะ มาจ้ะ มาจ้ะ ดอกที่สามอวบๆ จ้า เอา สดคักสดแน่ ดีดดงโดด เอ้า เมื่อกี้ค่อยก็เดินมาตรงนี้นี่หว่า ค่อยคือบ่เห็น มันขึ้นไล่ด่าข่อยแท้ๆล่ะเห็ดซุ่มนี่ มันขึ้นไล่ด่าข่อยแท้ๆ เมื่อกี้เขาก็ข้ามไปตรงนี้แหละ แต่ว่าข่อยบ่เห็นนะจ๊ะเนาะ อือหือ นี่แหละเขาเรียกตุมุติมิ โอ้ย แห้งฟ้าวแห้งซ่า ตุมุติมิ นี่จ้ะ พี่น้องจ๋า เฮาสิพอส่ำนี้ เฮาสิไปต่อดี เฮาสิพอส่ำนี้ เฮาสิไปต่อดี พี่น้อง แบกเห็ดออกจากป่ากะหนักคือกันเด้อจ้ะเด้อ แบกเห็ดออกจากป่ากันหนักคือกันเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ย เห็ดขอนสนจ้าเพื่อนๆ อันนี้มันกะเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฒ่าตามอายุขัยจ้า หลายคักจ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอันเห็ดเผิ้งเกาลัดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เพิ่นอันบานแล้ว แต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่เพื่อนๆ เห็นบ่ ใส่ได้อยู่ เอาด่างมันออกเนาะจ้ะเนาะ ไปเอาด่างเผิ้งออกแล้วกัน นี่ อันนี้เพิ่นก็บาน อันนี้แหละเพิ่นเอิ้น อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าบานเพอเวอร์นี่เนาะ นี่จ้ะ เฮามาเอาบ่ทัน เนี่ยมันบานเพอเวอร์จั่งซี้แหละเนาะจ้ะเนาะ เห็ดนี่ก็หลายคักพี่น้อง อันนี้ยังใส่ได้อยู่พี่น้อง เนี่ย ยังใสๆ อ่อนๆ สะอาดสะอาดเลยจ้ะ ขาหักขาดังปุ ขาเพิ่นก็สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะเนาะ ยังใส่ได้อยู่เพื่อนๆ เอาสไนสไนเพิ่นออก สไนเอาออก สไนนี่คืออันอิหยัง อันโตถาดเด้อจ้ะเด้อ โตถาดเนาะพี่น้อง ป่าเห็ดเฮาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ สะอาดหูสะอาดตาจ้ะ มาดามมักอันป่าเห็ดบ้านเพิ่นจ้ะ มักป่าเห็ดบ้านเพิ่นเนาะ สะอาดหูสะอาดตาบ่เป็นตาย้าน เข้ามาแล้วสดชื่นจ้ะ เข้ามาแล้วสดชื่นหัวใจ อันแฮ่งมีเห็ดให้เก็บเนาะจ้ะเนาะ เห็ดอันขึ้นมากากซากจั่งซี้ก็ โอ้โหย แฮ่งม่วน ความทุกข์ความยากลืมหมดจ้ะ ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ แล่นเข้าป่าเนี่ย มาเห็นเห็ดอันขึ้นกากซากแล้วก็กองกันเอเล่จั่งซี้ โอ้โหย มันมีความสุขจ้ะพี่น้อง มันมีความสุข อันเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ นี่หายปานปิดถิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆ ปิดถิ่มแล้วจ้ะ บ่เชื่อเจ้าลองเบิ่งเด้อ บ่แม่นว่า โอ้ย กูเมื่อย กูก็สินั่งเฮ็ดเอดเปดอยู่บ้านอยู่ซองจั่งซั้น บ่เด้อ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ พี่น้อง แล่นเข้าป่าเลย มีเห็ดให้เก็บ มีหยังสิ โอ้โหย มันหายเมื่อย มันบ่เมื่อยจ้ะ บ่เชื่อ บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ เบิ่งเนี่ย อันนี้ข่อยบ่เก็บหรอก มันมืดแล้ว ข่อยถอดถุงมือแล้ว ข่อยบ่เก็บแล้ว ข่อยสิเมือบ้านแล้ว แต่ว่าข่อยสะออนเนาะ ยังสะออนเห็ดอยู่พี่น้อง ยังสะออนอยู่ มันยังหลายอยู่ ถึงสิดอกมันบาน มันก็ยังใส่ได้เด้อ ดอกนี่ยังแข็งเป้งอยู่เด้พี่น้อง ดอกนี่แข็งปึ้งเลย ขาเขือนี่ก็แข็ง เคาะนี่ดังปุกปุกปุกเลยอะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เฮาเอาไปล้างเนาะ ล้างดีๆ แล้วก็หั่นบางๆ หั่นบางๆ เข้าเตาอบ เอามาลาบจ้ะพี่น้อง เอามาลาบใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่ว โอ้ย ต้นหอมผักชี ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวข่อยก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องไปแช่ บ่ต้องไปหยัง เฮาหุงในหม้อนี่จ้ะ หุงในหม้อเทออก เอามาใส่ ปานว่าสวยงาม ปานว่านึ่งในหวดนี่ล่ะ เข้าไปเบิ่งคลิปมาดาม คลิปสั้นคลิปยาวมีหมดจ้ะ ลงให้เบิ่งหมดจ้ะ การหุงข้าวในหม้อเนาะ ง่ายๆ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศ ยุ่งยากลำบากในหน้าที่การงานเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเวลามาม่าข้าวแช่ข้าวจั่งซี้นะ ก็หุงเอาจ้ะ ง่ายๆ เข้ามาเบิ่งได้ที่ช่องมาดามบูDK จ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้ะ หั่นละ เห็ดขอนสนก็หลายหลายพี่น้อง แต่ว่ามันก็บานแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปละจ้า กลับบ้านละจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า